หนึ่งในเทคโนโลยีของ Barco จอ หก ล้านพิกเซล เอ็ม ดี ซี ซี หกห้าสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ จอ หก ล้านพิกเซล ที่ต่อจาก เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ที ที่เป็นการ์ด driver ที่เสียบกับตัว Barco มี สอง พอร์ตซ้ายและก็ขวา จอนี้เป็นจอแบบฟิวชั่น หก ล้านข้างละ สาม ล้าน ฟีเจอร์หนึ่งที่เราสามารถนำมาร่วมใช้กับ NexxisLive ได้เพื่อการทำสตรีมมิ่งก็คือการใช้ Clone View Clone View เป็นฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันมากับ driver ของ Barco อยู่ในการ์ด เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ที เป็นพอร์ต Display Port เอา Display Port ตัวเนี้ยมาใช้เป็นหนึ่งซอสของตัว NexxisLive ซึ่ง NexxisLive ปกติเรามี สี่ พอร์ต นอกจากจะเอาจากซอสต่างๆในห้องเรียนนะจะเป็นกล้องจากคอมพิวเตอร์ จาก Endoscope จากวิดีโอต่างๆ เรายังสามารถจำลองภาพ หก ล้านพิกเซลทั้งหน้าจอเป็นหนึ่งซอสเข้าไปของตัว NexxisLive เพื่อทำการสตรีมมิ่งตอนนี้เราก็สตรีมมิ่งอยู่ เรามีซอสอยู่ สี่ ซอสหนึ่งวิดีโอ สอง ภาพนิ่ง สาม ภาพวิดีโอ สี่ ก็คือตัว หก ล้านพิกเซล ในฟีเจอร์ของ Barco เรามี Productivity Tool อยู่หลายอย่าง เช่นเหมือนการเซตโปรไฟล์ การเลือกแอปพลิเคชันว่าแอปพลิเคชันไหนสว่าง แอปพลิเคชันไหนมืด หนึ่งในฟีเจอร์นั้นก็คือ Conference Clone View นั่นหมายความว่าเขาจะโคลนหน้าจอ หก ล้านพิกเซล ออกมาอีกหนึ่งพอร์ต แล้วเอาพอร์ตเนี้ยไปเข้าเป็นซอสของ NexxisLive แล้วเรานำ NexxisLive ไปสตรีมมิ่งเพื่อจะเป็นการเรียนการสอนโดยแผนกเอ็กซเรย์สามารถสอนหมอหรือสอนนักเรียนที่เกี่ยวกับเรื่อง PACS ได้โดยที่ทำการสตรีมมิ่งจอ หก ล้านเข้าไปนี่ตัวอย่างนะตอนนี้เรากำลังเอาซอสจากเครื่องคอมพิวเตอร์เข้า NexxisLive แล้วสตรีมมิ่งแล้วเรามาดูภาพมันออกไง ตอนนี้เราเลือกซอสเรามี สี่ ซอสนะครับ สี่ ซอสเราจะเลือกซอสตัวนี้อ่ะหนึ่งตัว จอนี้คือคือจอที่ใช้งาน จอนี้คือ participant participant ก็คือคนที่อยู่ที่บ้านที่ไม่ได้อยู่ที่สถานที่ที่ทำการเรียนการสอน อาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้เขาจะเห็นภาพขึ้นหน้าจอ นั่นคือภาพจอ หก ล้านภาพเดียวกันเลยดังนั้นเราในกรณีที่เราต้องการดูภาพเอ็กซเรย์ภาพ memo ภาพต่างๆ เพื่อการเรียนการสอนเราก็สามารถใช้จอนี้โคลนแล้ว stream ออกไปให้คนที่ participant หรือนักเรียนดูได้นะครับ ฟีเจอร์ของ Conference Clone View มันมีให้เราเลือกว่า output เป็นอะไรเนี่ยเราสามารถพอเสียบแจ็คไปปุ๊บเราสามารถเปลี่ยน output เนื่องจากตัว output ของ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ที เป็น Display Port เราจะ convert มาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมเราก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ splitter โชว์อยู่ มัน auto detect ทันทีเมื่อเราเสียบ หลังจากนั้นเราก็จะมาเสียบเป็นซอสซอสหนึ่ง เราก็มาเลือกว่า สาม ตัวซอสจากไหนไปโคลนไปที่ไหนอ่ะนั่นหมายความว่ามันสามารถโคลนออกโปรเจคเตอร์ได้ โคลนออก พี ซี คอมพิวเตอร์ตัวอื่นได้ โคลนออกจอมอนิเตอร์อื่นๆได้ เพราะนั้นเช่นเดียวกันเราก็ใช้ฟีเจอร์นี้มาโคลนออกที่ NexxisLive ตอนนี้กดคลิกโคลนและภาพลองเอาภาพเอ็กซเรย์ออกมาเพื่อการเรียนการสอน อ่านี่เดี๋ยวจะเปิดภาพเอ็กซเรย์ให้ดู นี่คือการสตรีมมิ่งภาพ Image จาก หก ล้านพิกเซลผ่าน NexxisLive อย่างที่บอกอะ NexxisLive มีประโยชน์ สี่ ซอส Participant สามารถ annotate ร่วมกันได้ระหว่างหมอ สิบ คน ในขณะเดียวกันหมอ สิบ คนก็สามารถแชร์ document หรือสกรีนของตัวเองได้นะครับนี่เป็นฟีเจอร์ที่ดีที่สุดในการนำมาใช้ร่วมกับตัว X-ray ขอบคุณมากครับ